เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาที่ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United หลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการปิดดีลทางด้านของเชลมี่ฟิมปงนะครับแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วก็ล่าสุดนั้นก็มีข่าวกับฟอร์เรนเวียสนะครับแนวรุกอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าแหมหลายๆทีมนั้นก็ดูเหมือนว่าจะอิจฉาลิเวอร์พูลนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมาในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้ทำการเดินตลาดซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้มีการรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นใกล้ที่จะปิดดีลทางด้านของมาทิสคุนญ่านะครับเพลย์เมเกอร์ของวูลแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สนะครับหลังจากที่ได้มีการเจรจากันถึงขั้นตอนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ deal done เท่านั้นนะครับซึ่งหลังจากที่แฟนผีนั้นกำลังจะได้มาเทียสคุนญ่านะครับหลังจากที่มีข่าวมาตลอดเกือบหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับล่าสุดแฟนผีก็ลุ้นสองต่อนะครับหลังจากที่แมนยูไนเต็ดนั้นยังไม่พอแค่เพียงแค่มาเทียสคุนญ่าคนเดียวนะครับล่าสุดนั้นบ่อนรับพนันกุถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนั้นก็ชูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งนะครับในการคว้าตัวเลียมดีแลปนะครับจากอิปสวิชทาวน์มาเสริมคมในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับหลังจากที่แล้วก็มีการออกดัชนีนะครับให้ข่มทางด้านของเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับบริษัทรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการรายงานนะครับว่าแล้วก็ได้มีการขออภัยครับมีการเขาเรียกว่าตั้งเรตติ้งนะครับผมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพร้อมที่จะควักกระเป๋าเงินนะครับในการดึงตัวเลียมดีแลปนะครับกองหน้าของอิปสวิชมาแก้ปัญหาในการล่าตะข่ายเพื่อสู้สุสู้สู้สู้ศึกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นหน้านะครับแม้ว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะปิดดีลทางด้านของทางด้านแมทเทสคุนญ่าแล้วก็ตามแต่นะครับซึ่งแมนยูไนเต็ดนั้นตกเป็นข่าวกับในการเจาะได้ตัวคุนญ่าอย่างที่รายงานไปในช่วงต้นคลิปนะครับแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะดึงทางด้านของ เลียมดีแลปเช่นเดียวกันนะครับซึ่งมีรายงานล่าสุดนะครับก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเหมือนกันนั่นเองนะครับก็มีรายงานว่าทางด้านของผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้มีการเชิญตัวเลียมดีแลปนะครับไปสัมผัสที่โอลด์แทฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไปสัมผัสที่สโมสรนะครับเพื่อที่จะให้นักเตะนั้นได้มีการเขาเรียกว่าได้ทำความรู้จักสโมสรนะครับซึ่งทางด้านของอิปสวิชทาวน์ก็ได้อนุญาตเช่นเดียวกันซึ่งเมื่อวานนี้ตัวของเลียมดีแลปนั้นก็ได้ไปที่สโมสรนั่นเองนะครับแล้วก็บ่อนรับพนันรับพนันถูกกฎหมายที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการขานรับนะครับแล้วก็ได้ออกเรตติ้งนะครับว่าใครจะสามารถคว้าตัวเลียมดีแลปไปได้นะครับซึ่งเต็งหนึ่งก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่นะครับโดยที่ออกอัตรานะครับเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสองชิ้นนะครับซึ่งบอกว่าเป็นอัตราที่ส่วนมากไม่ค่อยจะพลาดอย่างแน่นอนนะครับส่วนเต็งสองอยู่เป็นเชลซีนะครับเอาขนมหนึ่งชิ้นไปแลกสามชิ้นก็ต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับเพราะทั้งสองทีมเนื่องจากว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อิปสวิชทาวน์หรือว่าแม้กระทั่งตัวของเลียมดีแลปนั้นก็อยากจะสัมผัสบรรยากาศกับเชลซีเช่นเดียวกันซึ่งตามรายงานนั้นก็มีรายงานว่าเลียมดีแลปนั้นจะคิดถึงอนาคตตัวเองหลังจากที่จบซีซั่นก็คือหลังจากที่จบในเกมวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับดังนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูนั่นเองนะครับว่าสุดท้ายแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะสุขสมหวังหรือไม่หลังจากที่ได้พานักเตะนั้นมาเยี่ยมชมที่สโมสรแห่งนี้แล้วนั่นเองนะครับดังนั้นตอนนี้คู่แข่งสำคัญก็น่าจะเป็นทางด้านของเชลซีที่ต้องการมาแทนต้องการกองหน้านะครับมาแทนที่ของ นิโคลัสแจ็กสันนะครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มฤดูกาลนี้ย่ำแย่สุดๆนั่นเองดังนั้นต้องรอดูครับว่าจบซีซั่นนี้เลียม ดีแลปจะเลือกทิศทางไหนเนื่องจากว่าค่าฉีกสัญญาของเจ้าตัวนั้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์หลังจากที่อิปสวิชทาวน์ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสุดครับ